ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nine Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ ห้าร้อยยี่สิบสาม การยกระดับของอสูรยักษ์เขาทอง ชั้นที่สามของตำหนัก หลัวเฟิงในชุดออกศึกสีทองแดง รีบออกจากห้องฝึกยุทธและออกไปจากประตูใหญ่ของตำหนัก ไปที่เคหะถ้ำยักษ์ หลัวเฟิงแหงนมองขึ้นไป ด้านบนมีไอสังหารสีแดงกระจาย จากนั้นก็พุ่งทะยานขึ้นฟ้า ฟิว หลุมยักษ์ลึกอย่างยิ่ง หลัวเฟิงทะยานเหาะขึ้นไปเรื่อยๆ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ด ซุ้มเสียงสองคนดังขึ้นในทะเลยานของหลัวเฟิง ทำให้หลัวเฟิงต้องหยุดลอยตัวไว้ก่อน ผู้ที่พบเห็นเขาได้โดยที่ตัวเขาเองไม่รู้ตัว นอกจากป๋าซี อสูรกระทิงเถื่อนในตำหนักแล้ว ก็คงมีแต่หัวหน้ากับรองหัวหน้าของหน่วยองครักษ์เทพโลหิตเท่านั้น หลัวเฟิงเหลียวมองไปรอบๆ เอ่ยปากด้วยน้ำเสียงนอบน้อม ท่านหัวหน้า ท่านรองหัวหน้า เก้าสิบเจ็ด นี่นายจะไปฝึกฝนที่ไหน เสียงห้าวต่ำหนักแน่นเสียงหนึ่งดังขึ้น ในมิติโดยรอบของหลัวเฟิง หัวหน้าทั้งสอง สองปีที่ผ่านมา ฉันฝึกยุทธอยู่ภายในถ้ำแห่งหนึ่ง ริมขอบผาด้านบน หลัวเฟิงอธิบาย ดังนั้น ฉันเตรียมจะไปฝึกที่นั่นต่อ เก้าสิบเจ็ด พื้นที่ในเขตระดับความลึกนี้ เป็นเขตที่ฉันกับหมายเลขสอง คอยตรวจตาดูแลอยู่ เสียงนั้นยังคงพูดต่อ ถ้านายฝึกในพื้นที่ที่ด้านล่างจะปลอดภัยกว่า แน่นอน คำสั่งของใต้เท้าคือ ห้ามออกไปห่างเกินหนึ่งแสนกิโลเมตร นายก็คงมีสิทธิ์ไปฝึกอยู่ในถ้ำที่พักเดิม แต่ที่นั่นพวกเราจะไม่สามารถช่วยสอดส่องดูแลความปลอดภัยของนายได้ หัวหน้าและรองหัวหน้าของหน่วยองครักษ์เทพโลหิตต่างก็เป็นเจ้าแคว้น พวกเขาสามารถปลดปล่อยเขตแดนแห่งพิภพ สามารถตรวจตาได้พร้อมๆกับการฝึกฝน แต่เขตแดนการตรวจตามันมีจำกัด ถ้ามีอันตรายเมื่อไหร่ ฉันจะรีบลงมา หลัวเฟิงตอบอย่างนอบน้อม อืม ในเมื่อนายยืนยันอย่างนั้น ก็ขึ้นไปเถอะ ครับ หลัวเฟิงทำความเคารพ ก่อนพุ่งทะยานขึ้นไปในพริบตา ส่วนลึกภายในหลุมยักษ์ ลานกว้างที่ยื่นออกมาจากริมกำแพงผา เงาร่างสูงใหญ่ ในเกาะสีทองแดงที่นั่งขัดสมาธิอยู่ ถ่ายทอดเสียง เก้าสิบเจ็ด คนนี้มีพรสวรรค์ค่อนข้างสูง ใต้เท้าเองก็ให้ความสำคัญ แต่ว่าการเป็นองครักษ์เทพโลหิตสำคัญที่สุดคือความจงรักภักดี หมายเลขสอง ด้วยความรู้สึกของฉัน เก้าสิบเจ็ด คนนี้ยังไม่ได้ยอมศิโรราบต่อใต้เท้าอย่างเต็มที่ หมายเลขหนึ่ง อีกเสียงหนึ่งถูกถ่ายทอดออกมาจากลานที่ยื่นออกมาจากอีกฟากหนึ่ง ห่างไปหลายหมื่นกิโลเมตร อัจฉริยะย่อมเต็มไปด้วยความเชื่อมั่น จะให้เขาศิโรราบเต็มที่มันไม่ง่าย ที่เขายอมศิโรราบก็เพราะถูกใต้เท้าบังคับ พวกเราเฝ้าดูไปก่อนเถิด ช่วงเวลาที่ใต้เท้าฝึกฝนอยู่นี้ เราจะไปถือโอกาสเฝ้าสังเกตเขา หากพบว่ามีใจเป็นอื่น ค่อยฆ่าเสียก็ยังไม่สาย อืม ที่นายพูดไว้ก็ถูก รอให้มีหลักฐานแน่ชัด แล้วค่อยจัดการ เจ้าแคว้นทั้งสองอยู่ห่างกันเป็นหมื่นกิโลเมตร ต่างก็ถ่ายทอดเสียงเพื่อตัดสินใจบางอย่าง แม้ว่าหน่วยองครักษ์เทพโลหิต ต่างก็ดีต่อหลัวเฟิงไม่น้อย แต่หน่วยองครักษ์เทพโลหิตมีภารกิจสำคัญ คือคุ้มครองป้องกันเทพโลหิตป๋าซี ความสามารถกับความภักดีไม่อาจขาดอย่างใดอย่างหนึ่ง หลัวเฟิงยังไม่ถึงกับได้รับการยอมรับอย่างแท้จริง จากหน่วยองครักษ์เทพโลหิต โดยเฉพาะเจ้าแคว้นทั้งสอง พวกเรามีสิทธิพิเศษ สิทธิในการสอดส่องและลงโทษ หน่วยองครักษ์เทพโลหิตคนอื่นๆ เคหะถ้ำยักษ์ ภายในหลุมยักษ์ ซากแดนเทพโบราณ ลำแสงสีทองแดงสายหนึ่ง พุ่งเข้าไปในถ้ำ จากนั้นผนึกเป็นร่างคน ไม่ใช่ใคร แต่เป็นหลัวเฟิงในชุดออกศึกสีทองแดงนี่เอง หลัวเฟิงนั่งลงบนเก้าอี้หินด้วยสีหน้าปิติยินดี สนับแขนนี้ถูกใช้เพื่อคอยตรวจตาฉัน หลัวเฟิงก้มมองสนับแขนที่ข้อมือ หากเกินกว่าหนึ่งแสนกิโลเมตร ถ้าปลดสนับแขนอาจถูกเทพโลหิตผู้นั้นสังเกตพบ แต่ว่ายังไม่มีอันตราย และยังมีข้อดีเสียอีก ฉันเองก็ยังไม่มีความจำเป็นต้องหนีไป ก็อยู่เป็นองครักษ์เทพโลหิตไปก่อน หลัวเฟิงยิ้มเล็กน้อย จากนั้นพลิกมือ ในฝ่ามือปรากฏแหวนมิติวงหนึ่งกับก้อนหินสีดำหนึ่งก้อน หินสีดำนี้ก็คือร่างแยกเผ่ามารสังหาร ส่วนแหวนมิติได้เก็บผลึกธารโลหิตไว้สิบห้าลูก สิบสี่ลูกได้มาจากในเขตเมืองเยี่ยกัง ค่าอัจฉริยะของตำหนักเทพอมตะได้มาหนึ่งลูก ก่อนนี้อาสูรกระทิงเถื่อนให้มาอีกสองลูก ร่างหลักมนุษย์โลกของตัวเองได้หลอมรวมไปแล้วสองลูก จึงเหลือผลึกธารโลหิตอยู่สิบห้าลูก เริ่มกันเลย หลัวเฟิงนึกในใจ ผึบ เมื่อก้อนหินสีดำสัมผัสกับแหวนมิติได้หายวับไปในฝ่ามือ จากนั้นเข้าสู่เอกภพภายใน เอกภพภายในส่วนลึกบนท้องฟ้าปกคลุมด้วยไอหมอกสีทองสุดลูกหูลูกตาบนพื้นแผ่นดินอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้เต็มไปด้วยสีทองอลามตามีเพียงบริเวณเดียวที่เป็นเทือกเขาต่อเนื่องกันเป็นสีดำเทือกเขาสีดำนี้มีความยาวหลายสิบกิโลเมตรผึบก้อนหินสีดำปรากฏอยู่ข้างๆเทือกเขาสีดำแห่งนี้จากนั้นก้อนหินสีดำกลายสภาพเป็นหลัวเฟิงในชุดดำฝ่ามือของหลัวเฟิงชุดดำมีแหวนอยู่วงหนึ่งมันคือแหวนมิติที่เก็บผลึกธารโลหิตสิบห้าลูกและตอนนี้เอกภพภายในก็มีเพียงวัตถุที่สามร่างของหลัวเฟิงพกพามาเท่านั้นที่ไม่ถูกย่อยสลายส่วนสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตอื่นๆถ้าเข้ามาก็จะถูกย่อยสลายไม่เหลือไม่ว่าจะมีการกลืนกินสิ่งมีชีวิตหรือวัตถุใดๆทั้งหมดก็จะถูกย่อยสลายหากเป็นกระบวนการย่อยสลายไปหมดมันจะทำให้เอกภพภายในแตกระเบิดได้ผลึกธารโลหิตสิบห้าลูกผลึกธารโลหิตอันอัศจรรย์น่าเสียดายมีแต่สิ่งมีชีวิตที่มีเลือดเนื้อถึงจะหลอมรวมได้หลัวเฟิงร่างเผ่ามารสังหารมองดูแหวนมิติบนฝ่ามือร่างแยกเผ่ามารสังหารคงไม่มีทางหลอมรวมได้บึมคึม เทือกเขาสีดำที่ต่อเนื่องด้านข้างจู่ๆก็ขยับจากนั้นลุกขึ้นลำพังแค่ตัวของมันก็มีความยาวถึงหกสิบกิโลเมตรเท้าทั้งสี่ของมันตำแหน่งที่หนาที่สุดบริเวณน่องมีเส้นรอบวงหนาถึงหกกิโลเมตรส่วนกรงเล็บที่เล็กที่สุดก็ยังมีเส้นรอบวง สามถึงสี่ กิโลเมตรเรียกว่าขาทั้งสี่ใหญ่โตราวกับเสาค้ำฟ้าขาข้างใดข้างหนึ่งก็สูงกว่ายอดเขาหิมาลัยสองตาสีทองทึบเย็นชานั้นดวงตาแต่ละดวงใหญ่โตราวกับทะเลสาบแห่งหนึ่งดูราวกับดวงอาทิตย์สีทองหม่นสองดวงจับจ้องลงมาสู่เบื้องล่างน่ากลัวมากฉันดูเองก็ยังรู้สึกว่าอสูรยักษ์เขาทองน่ากลัวจริงๆหลัวเฟิงในร่างเผ่ามารสังหารเงยหน้ามองอสูรยักษ์เขาทองพึมพำกับตัวเองในจักรวาลมีสิ่งมีชีวิตประหลาดมากมายแต่ละรูปแบบต่างก็แยกออกมาเป็นเผ่าพันธุ์ต่างๆในบรรดาเผ่าพันธุ์ทั้งหลายที่มีชีวิตนั้นอสูรยักษ์เขาทองจัดได้ว่าอยู่ในระดับแถวหน้าลำพังแค่ขนาดรูปร่างพละกำลังอันน่ากลัวแค่ใช้แรงกายอย่างเดียวก็สามารถสังหารนักรบมนุษย์ที่เหนือกว่า สองถึงสาม ขั้นได้แล้วแถมยังมีเคล็ดวิชาลับพรสวรรค์ตอนนี้ยังฝึกวิชาเอกอุใต้หล้าอีกต่อให้เป็นเผ่ามารสังหารมาเจอกับอสูรยักษ์เขาทองเข้ายังต้องเลือกหนี หลัวเฟิงบ่นอุบ ถ้าเทียบกับอสูรยักษ์เขาทองแล้ว ในแง่การลอบสังหาร เผ่ามารสังหารเก่งกาจกว่าก็จริง แต่การปะทะกันตรงๆนั้น มันห่างไกลกันคนละชั้น ด้วยร่างกายวิญญาณอันแข็งแกร่ง บวกกับเคล็ดวิชาลับพรสวรรค์ ทำให้มันก้าวแกร่งอย่างยิ่ง วูบ อสูรยักษ์เขาทองที่มีขนาดใหญ่โตราวกับเทือกเขาสีดำ แหงนศีรษะส่งเสียงคำรามแผ่วต่ำ เสียงคำรามทำเอาฟ้าดินสั่นสะเทือน จากนั้นมันก็ยื่นอุ้มเท้าขวาออกมา หลัวเฟิงร่างเผ่ามารสังหาร เอาผลึกธารโลหิตลูกหนึ่งวางไว้ตรงอุ้มเท้าของมัน ดวงตาใหญ่โตราวกับดวงอาทิตย์สองดวงของอสูรยักษ์เขาทอง จ้องมองผลึกธารโลหิตที่อยู่บนอุ้มเท้า จากนั้นก็มีกรงเล็บแหลมคมดีดออกมาจากอุ้มเท้า พอกำเท่านั้น กรงเล็บที่แหลมคมนั้นก็กรีดเข้าไปสู่ใจกลางอุ้มเท้าขวา เกล็ดสีดำหลายเกล็ดถูกกรีดขาด เลือดสดสดซึมออกมา อสูรยักษ์เขาทองอาศัยพลังจิตานุภาพอย่างระมัดระวัง ค่อยๆควบคุมผลึกธารโลหิตลูกนี้ ผลึกธารโลหิตค่อยๆขยับอยู่บนบาดแผล มีความยาวสิบกว่าเมตร ผลึกธารโลหิตจึงหล่นเข้าไปในบาดแผล ถูกพลังไร้สภาพดูดเข้าไปในตัวของอสูรยักษ์เขาทองอย่างรวดเร็ว บึม ตาย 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 จิตสำนึกสังหารพุ่งเข้าไปในร่างกาย จิตสำนึกของอสูรยักษ์เขาทอง ก็คือจิตสำนึกของหลัวเฟิง จิตสำนึกผนึกแน่นราวกับหินผา แหลมคมปานดาบศึก กลิ่นอายสังหารแค่นี้ไม่สามารถสั่นคลอนมันได้แม้แต่นิดเดียว คึม คึม พลังเส้นใยโลหิตหลั่งไหลออกมาจากผลึกธารโลหิตเป็นสายๆ แทรกซึมจากบาดแผลเข้าไปในกล้ามเนื้อเส้นเอ็น ส่วนลึกภายในตัวของอสูรยักษ์เขาทอง ทันใดนั้นกรงเล็บด้านขวาเริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นพิเศษ เกาะเกร็ดบนกรงเล็บ ตัวเล็บเองก็กำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่หยุดหย่อน เส้นเอ็น กล้ามเนื้อ กระดูกภายในก็เกิดการเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างคุ้นเคยอะไรเช่นนี้ เพียงชั่วครู่สั้นๆ ทุกอย่างก็จบสิ้นลง หลอมรวมผลึกธารโลหิตลูกที่หนึ่งสำเร็จ เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเป็นแบบนี้ พลังจิตตานุภาพกำลังสำรวจทุกส่วนในร่างกายของอสูรยักษ์เขาทอง แล้วต้องตกใจอย่างยิ่ง ทำไมถึง ทำไมถึงมีแต่อุ้มเท้าขวาเท่านั้นที่เกิดการเปลี่ยนแปลง อสูรยักษ์เขาทองเองก็ก้มหัวลง ดวงตาสีทองทึบทึมสองข้าง สำรวจอุ้งเท้าด้านขวาอย่างละเอียด เมื่อคู่ได้หลอมรวมกับผลึกธารโลหิตหนึ่งลูก แต่สิ่งที่แตกต่างจากตอนที่เป็นมนุษย์ก็คือ พลังอัศจรรย์ที่อยู่ในผลึกธารโลหิตแค่ทำให้อุ้งเท้าข้างขวาของอสูรยักษ์เขาทองเกิดการเปลี่ยนแปลงพิเศษเท่านั้นแต่ตัวอสูรยักษ์เขาทองส่วนอื่นๆในร่างกายของมันอย่างเช่นส่วนลำตัวปีกอุ้งเท้าอีกสามข้างหางศีรษะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแม้แต่นิดเดียวเฮ้ยไม่ใช่สิหรือว่าหลัวเฟิงร่างเผ่ามารสังหารที่ยืนอยู่ด้านข้างของอสูรยักษ์เขาทองมองร่างกายใหญ่โตอย่างกับภูเขาเหล่ากาของอสูรยักษ์เขาทองแล้วตาลุกเป็นประกายหรือเป็นเพราะร่างกายใหญ่โตเกินเหตุถังน้ำเดียวพอสำหรับการอาบน้ำของคนคนเดียวแต่น้ำทั้งทะเลสาบถึงจะพอให้อสูรยักษ์เขาทองอาบเชื่อว่าเหตุผลเป็นอย่างนี้ร่างกายของอสูรยักษ์เขาทองใหญ่โตเกินไปทั้งกล้ามเนื้อเส้นเอ็นกระดูกและเซลล์มีมากมายอย่างยิ่งจะให้กล้ามเนื้อกระดูกผิวหนังเกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดคงต้องใช้ผลึกธารโลหิตจำนวนมากมายดังนั้นผลึกธารโลหิตเพียงลูกเดียวเพียงพอที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแค่อุ้งเท้าเดียวแม้แต่ขาและต้นขายังไม่ถึงหลัวเฟิงนึกออกแล้วบึมอสูรยักษ์เขาทองขยับอุ้งเท้าขวาของมันขับเคลื่อนพลังธารโลหิตที่แฝงอยู่ภายในอุ้งเท้านั้นเห็นอุ้งเท้าขวาปรากฏลวดลายสีโลหิตอย่างเรียบง่ายทำให้อุ้งเท้าขวาครอบคลุมพลังต้นตอแห่งจักรวาลได้ชัดเจนยิ่งขึ้นผับอุ้งเท้ากลางกรงเล็บตบลงทำเอาพื้นแผ่นดินถูกกรีดออกมาเป็นร่องลึกหลายสิบกิโลเมตรง่ายขึ้นจริงอย่างที่คิดกรงเล็บนี้มีอานุภาพสูงขึ้นราว ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นแบบนี้ถ้าหลอมรวมผลึกธารโลหิตกับอุ้งเท้าข้างอื่นแล้วเชื่อว่าอุ้งเท้าหรือหางก็อาจจะเพิ่มศักยภาพขึ้นอีก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยในเมื่อเป็นอย่างนี้ก็ต้องทำให้ที่แข็งแกร่งอยู่แล้วมีความแข็งแกร่งยิ่งขึ้นหลัวเฟิงตัดสินใจในพริบตาเอาละหลอมรวมลูกที่สองต่อเลยให้ที่เก่งอยู่แล้วเก่งยิ่งขึ้นให้ที่ได้เปรียบยิ่งขยายความได้เปรียบมากขึ้นหลัวเฟิงชุดดำเอาผลึกธารโลหิตวางไว้ที่อุ้งเท้าขวาของอสูรยักษ์เขาทองสองตาใหญ่ยักษ์ของอสูรยักษ์เขาทองจ้องเขม็งอยู่ที่อุ้งเท้าจากนั้นก็ใช้กรงเล็บกรีดอุ้งเท้าให้เป็นแผลอีกผึบเกาะเกร็ดถูกฉีกขาดเลือดสดซึมออกมาสัมผัสผลึกธารโลหิตอีกครั้ง ทุกอย่างเป็นไปตามที่หลัวเฟิงคาดเอาไว้ หลังจากต้านทานการจู่โจมของจิตสำนึกสังหารได้แล้ว พลังอัศจรรย์ของสายโลหิตก็ซึมเข้าไปในอุ้งเท้าข้างขวา และส่งผลโดยตรงต่อการเปลี่ยนแปลงกล้ามเนื้อเส้นเอ็นกระดูก ผิวหนัง จนถึงเกาะเกร็ดของอุ้งเท้าขวาอย่างล้ำลึก วัฏจักรการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เป็นไปตามวงจรเดิม เหมือนตอนหลอมรวมผลึกธารโลหิตลูกแรก การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแค่อุ้งเท้าขวา ไปไม่ถึงขาและต้นขา เมื่อการเปลี่ยนแปลงสิ้นสุดลง อสูรยักษ์เขาทองขับเคลื่อนพลังอัศจรรย์ที่แฝงอยู่ในอุ้งเท้าข้างขวาอีกครั้ง พร้อมกับสะบัดกรงเล็บ อืม อุ้งเท้าขวาเทียบกับก่อนหลอมรวมแล้ว อานุภาพเพิ่มขึ้นราว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต่างกับร่างมนุษย์หลอมรวมกับผลึกธารโลหิตก่อนหน้านี้ หนึ่งเดียวที่แตกต่างคือร่างมนุษย์หลอมรวมผลึกธารโลหิตแล้วครอบคลุมทั่วร่าง แต่อสูรยักษ์เขาทองนั้นเปลี่ยนแปลงแค่อุ้งเท้าข้างขวาเท่านั้น ต่อไปหลอมรวมลูกที่สาม หลอมรวมได้สามลูกจะได้ชื่อว่านักรบโลหิต มันย่อมต้องมีการเปลี่ยนแปลงเป็นพิเศษ หลัวเฟิงคาดหวัง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ ห้าร้อยยี่สิบสาม ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ เพิ่มเติม ตอนนี้ช่องของเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้ว เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดสมัครสมาชิก เพื่อสนับสนุนช่องได้นะครับ ขอบคุณมากครับ